ใจตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาอ่ะฮ่า เท่มาก แจ๋ว กระผม อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่าท่านผู้เจริญ ฮ่าฮ่า วันนี้มากับ guitar ตัวนี้ก็คือ guitar อี เอส พี Screaming Skull ก็เป็น guitar หัวกะโหลกตัวหนึ่ง ที่ หาได้ค่อนข้างยากนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา กราบหนึ่ง กราบสองกราบสาม ทักทายกันเนื่องใน เอ่อ งานวันสงกรานต์ปีใหม่แบบไทยๆเรา วันนี้ก็คือวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน ปี สองห้าหกห้า ก็ใช้บรรยากาศ ที่บ้านอ่าฮ่าอาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่า อาจารย์ Daeng guitar เจ้าเก่านะครับใช้บรรยากาศบ้านที่บ้านวันนี้ ไม่ได้ออกไปข้างนอกไปเล่นน้ำเขาที่ไหนหรอกนะครับ เอ่อก็หวังว่าคงจะได้ดูคลิปรำวงไปแล้วนะ <laughs> นั่นไปรำมานั่นที่ เขามีงานรำวงย้อนยุคสงกรานต์เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน ปี หกห้า ปีนี้นะครับที่เอเชียทีคก็เลยไปรำหลายรำกันน่าดูนะเออ รู้ไหมว่าไอ้ท่ารำแบบเนี้ยนะ แล้วคุณเอ้ย ดูอาจารย์แดงรำมันง่ายคุณลองไปรำดูอาจจะรู้ว่าคงต้องฝึกเยอะ พูดเล่นนะครับท่านผู้เจริญครับ ฮะอ่านะครับอันนี้ก็ขอ เรียนเชิญกล้องมาส่องที่จอทีวีหน่อยครับว่าวันนี้จะพูดอะไรกัน หัวข้อธรรมะวันนี้ก็คือ นักวาดภาพ ช่างปั้น ช่างแกะสลัก นักเขียนนักดนตรีนักประดิษฐ์ บุคคลเหล่านี้ใช้ความคิดมาก มีโอกาสบรรลุธรรมได้ง่ายนะครับเป็นอย่างไรนะครับเเดี๋ยวดูภาพสวยๆแล้วจะคุยกันอีกทีนะครับว่าเป็นอย่างไร ดูภาพนี้นะฮะ ดูไปผ่อนคลายคุยกัน เออผมตั้งชื่อแบบนี้นี่เออเป็นเรื่องจริงนะ อยากจะบอกว่า บรรดา นักประดิษฐ์ทั้งหลายแหล่ นะฮะไม่ว่าจะเป็น เออคือชื่อเรื่องนี่มันตั้งยากมากคือวันนี้คงไม่ได้สอนอะไร อยากชี้ให้ตรงประเด็นชัดๆเลยว่าการบรรลุธรรมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายมาก ก็แต่เมื่อเราเอะใจกระตุกจิตกระชากใจรู้สึกว่าเรากำลังคิดคิดอะไรอยู่ในความคิดเพื่ออยากจะกระทำอะไรอะไรบางอย่างในชีวิตจริงทุกวันนี้ หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวร่างกายตามสมมตินี้ เวลาเรียนธรรมะกับผมเนี่ย โปรดเชื่อไปชั่วคราวว่าสิ่งที่พูดมันเป็นความจริง ฮะเชื่อชั่วคราวไปก่อน ไม่ต้องไปเถียงกันว่าตัวตนมันมีหรือเปล่า เหนื่อยนะครับคลิปนี้ผมคงเอ้าดูฝั่งนู้นก็มีรูป <laughs> อาจารย์แดงฝั่งนี้ก็มีนะครับ เออผมอยากให้แนวคิดกับท่านแบบนี้นะครับผมว่าผมตั้งชื่อว่า นักวาดภาพนะนักปั้นนักแกะสลักศิลปินนักดนตรีนักร้องนักเต้นนักแสดง นักประดิษฐ์นักคิด อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับการใช้ความสามารถทางความคิดลงมือกระทำทุกอย่างเลยสรุปแล้วคือทุกวันนี้เราต้องใช้ความคิดในการลงมือกระทำทุกๆเรื่อง แต่ก่อนจะไปตรงนั้นผมขออ่านตรงนี้ให้ฟังก่อนนะครับผมจะได้เกิดความเข้าใจกันเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้วคนอาจจะไม่อยากเข้าใจก็ต้องมาย้ำมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เออกล้องมาส่องมาก่อนนะครับ ผมเขียนว่าอย่างนี้นะครับ วันศุกร์ สิบห้า เมษายน สองห้าหกห้า เรียนท่านผู้เจริญ คำสมมติหยาบคายต่างๆที่ผมได้พูดไว้ในหลายๆวิดีโอ เป้าหมายผมต้องการจะสอนให้ท่านเกิดปัญญา ท่านอย่ายึดมั่นกับคำเหล่านี้ ถ้าท่านก้าวข้ามได้ท่านจะบรรลุอรหันต์ทันที ความหมายของภาษาสมมติไม่ได้มีอยู่จริงมันเป็นเพียงความเชื่อในความคิด เอาละครับพอเข้าใจแล้วคราวนี้ก็ เออผมอยากหล่อผมชอบใส่แว่นตัวเล็ก คุณนายผมท่านบอกว่าผมเป็นคนผอมหน้ากระดูก ก็ต้องใส่แว่นตัวเล็ก มันจะดูดี นะครับแล้วก็ ผมก็จริงๆนะเนี่ย พอจะถ่ายหนังได้มันคุณนายผมท่านบอกว่าโอ้ ท่านคะเรื่องมากเหลือเกิน ไอ้นู่นไอ้นั่นนี่แล้วก็หวีผมลมไม่ได้พัดสักหน่อยอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำยังเสือกดันหวีผมอีกไม่รู้อะไรกัน <laughs> อยากจะหวี ดูดีนะ เออไอ้อะไรกันก็ไม่ทราบ ตามธรรมเนียมนะครับผม เออกางเกงตัวนี้มันเป็นเขาเรียกสีเหลืองคัสตาร์ดมัสตาร์ดแล้วก็ไม่ทราบมันเป็นกางเกงผู้หญิงนะคุณนายท่าน ซื้อให้ท่านบอกเออท่านขาใส่ไปเลยนะ เอวมันสูงนะใส่แล้วท้องแบรนด์เอวคลอด เออเสื้อตัวนี้ก็ตั้งแต่ซื้อมาใส่ไปยกเดียว นะฮะ คราวนี้ก็มาอีกรอบหนึ่ง นะครับมันยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบไม่ต้องไปรู้แล้วครับก็ใส่แล้วก็หล่อแล้วกันกางเกงเป็นกางเกงขาบาน อีกตัวหนึ่งมันเหลืองเหมือนกันแต่มันเป็นขาตรงนะมันเป็นขาประมาณเขาเรียกขาเดฟ ที่ผมเคยใส่ตัวนี้เพิ่งได้มาบ้าเห่อแล้วมาใส่แล้ว ไม่รู้แหละซื้อเครื่องแต่งกายกันเป็นว่าเล่นนะครับ เออก็ดูดีนะยังเด้งดึงดึงดึงไม่ต้องส่องก็ได้รู้ว่าดึงดึงดึงพลิ้วไหวไม่ก็ลำวงเลยเนาะ อย่าไปคิดว่ามันง่ายทำท่าทางต่าง อะไรเงี้ยนะหรือเต้นสลับแข้งสลับขา คุณต้องฝึกกันหัวโตลากเลือดเพราะผมอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วผมเคยบอกแล้วว่าผมทำยังไงให้มันแข็งแรงฮะ โอ้ เล่นโยคะแล้วก็ว่ายน้ำแล้วก็เดินทน เนื่องจากบ้านมันก็อยู่ไม่ไกลจากสวนลุมขับรถแป๊บเดียวก็ถึงผมจึงนิยมมาเดินเล่นสวนลุมประจำแล้วก็เจอตัวไอ้นั่นแหละ คอยไล่จับมันคอยย่อง บางคนเข้าใจผิดคิดว่าผมแม่งบ้าไปไล่จับตัวแบบนั้น เออทำไมมนุษย์เราคิดกันแบบนั้นนะผมก็ทำอะไรเล่นๆให้ดู โอกาสจะเจอไอ้ตัวเงินตัวทองวิ่งข้ามถนนเนี่ยนะ ต่อหน้าต่อตาแล้ววิดีโออยู่กล้องในมือเนี่ยหายากนะปกติผม เจอมันเกือบทุกครั้งอะเวลาผมไปวิ่งที่สวนลุมไปเดิน มีเป็นร้อยตัวที่เนี่ยใครไปสวนลุมจะต้องเจอไอ้ตัวน่ารักนี่นะ วันนั้นเจอคุณนายบอกเอาถ่าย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 ผมก็เลยแกล้งทำท่าไล่จับมันเล่นๆนะ ผมเชื่อคนส่วนใหญ่เขารู้ว่าผมเล่นแต่ก็มีหลายๆคนไม่รู้ว่า แกล้งโง่หรือว่าโง่จริงๆก็ไม่ทราบถ้าถ้าโง่จริงๆตกนรกเลยนะ เขาด่าผมก็คิดว่าผมนี่บ้าแม่งไปไล่จับตัวอะไรก็ไม่ทราบมันไปอย่างนั้นอีก เออเอาไม่เป็นไร ท่านผู้เจริญครับ หัวข้อที่จะพูดต่อไปนี้นะครับ ธรรมะในพุทธศาสนาในเรื่องปัญญาเนี่ย ปัญญาเพื่อบรรลุธรรม ปัญญาเพื่อทำให้เกิดการปล่อยวาง ปัญญาเพื่อทำให้การจบกิจบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยหรือปัญญาเพื่อหมดกิเลสก็แล้วแต่จะพูดกันไป คือปัญญาสูงสุด เพื่อจบกิจบรรลุธรรมกันแล้วกัน มันอยู่ในขบวนการคิดณขณะจิตในปัจจุบันอารมณ์ณวินาทีนั้นวินาทีนั้น เวลาเรารู้สึกอะไรขึ้นมากับความนึกคิดปรุงแต่งของเราในขณะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีภาษาสมมติความหมายไปบอกเราว่าเราคิดอะไรเรารู้อะไรมันเป็นไปโดยธรรมชาติตัวอย่างเช่นเวลาคุณวาดรูปเนี่ย คุณจะไม่ได้เอาภาษาไปพูดกับคุณในใจว่าผมกำลังวาดอย่างนี้ผมยกตัวอย่างให้คุณดู อาจารย์อาจารย์แดงวาดรูปไม่เป็นหรอกนะ แต่ผมขอเขียนให้คุณดูหน่อยแล้วกันว่า สมมติว่า กล้องมาดูนะ เวลาคุณจะวาดปลาตัวหนึ่งคุณจะไม่ได้พูดว่าคุณวาดรูปปลานะมันจะเริ่มเริ่มอย่างเงี้ยผมผมเอาง่ายๆเอาสิ่งที่ปุ๊บแล้วเออจากความทรงจำมันจำอะไรได้มันก็มาอย่างนี้ใช่ไหม เออผมผมผมขอจำได้ผมก็มาอย่างนี้ปุ๊บอืม นี่ฮะอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมมันต้องคิดไปตลอดเวลาเลยต่อมาเงือกเขาหน่อยอะ ลูกตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปากเนี่ย คุณจะไปบอกว่าวาดคลีบหรอก คุณก็วาดไปเลย ที่ที่จะวาดอย่างเงี้ยปุ๊บ เราจะบอกวาดเกล็ดเราวาดไปเลยคลีบหาง เนี่ยจบแล้วเห็นไหม หรือแม้กระทั่งบางทีเราอยากจะวาดสมมติว่าเออผมขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเออก็โทษทีนะครับ เออ ทีนี้มาเอาอันนี้มั่ง เกิดอยากจะวาดรูปหน้าคนผมผมเนี่ยวาดไม่ค่อยเป็นผมก็สมมติยกตัวอย่างเนี่ยผมวาดอ่ะนี่อ่าจมูกมาอย่างนี้ปากอย่างนี้ อะไรอย่างนี้ ทรงผมเอ่อจอนอย่างนี้ อ่ะ มาปุ๊บอ่ะอ่ะมาแล้วฮะ เห็นไหมมันคิดไปว่าตรงนี้ต้องเป็นหูเป็นจรผมเป็นทรงผมอะไรก็ว่าไปเนี่ย แค่นี้แหละคุณเอ๋ย คุณมีสิทธิ์เป็นพระอรหันต์ก็เพราะไอ้วาดรูปปลารูปหน้าคนง่ายๆทำไมรู้ไหมครับ เวลาคุณจะวาดรูปเหล่านี้ สิ่งที่เห็นนี้ไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้วก็ไม่ใช่หน้าคนนะฮะ แต่เชื่อไปชั่วคราวว่ามันเป็นหน้าคนเป็นปลาตะเพียนเอ้ยขอโทษ สิ่งที่เห็นนี้มันไม่ใช่ปลาตะเพียนแล้วก็ไม่ใช่หน้าคนเมื่อกี้ภาพลมพัด คุณเห็นอย่างเงี้ย เวลาคุณวาดเนี่ย คุณจะไม่เอาความคิดไปพูดกับตัวเองว่ากำลังจะวาดจมูกวาดตาวาดหูวาดเส้นผมหรือแรงเงาหรือวาดคลีบคลีบปลาตัวปลาคุณทำไปเลย ท่านผู้เจริญที่เป็นศิลปินนักวาดภาพ นักปั้นก็ดี จะปั้นดินเหนียวหรือว่า แกะสลักก็ดี เออพูดถึงตรงนี้ผมกราบ เอ่อไปยังท่านท่านหนึ่งที่ท่านบอกท่านพยายามปั้นรูปนูนต่ำอาจารย์แดงขอบพระคุณนะครับ ที่ท่านมีความกรุณาอย่างมากผมชื่นชมในฝีมือท่านที่ท่านพยายามจะปั้นให้เหมือนกับกับผม เออถ้าอยากให้เหมือนจริงๆท่านลองดูอาจารย์แดงรูปหน้าตรง ในคลิปต่างๆนะแล้วเอาไปลองไปปั้นดูอาจารย์ชื่นชมขอให้คุณที่ปั้นรูปผมเป็นดินเหนียวนูนต่ำๆที่ลงไว้ใน TikTok อะ ที่ลงใน TikTok ท่านชื่ออะไรไม่ทราบท่านปั้นเป็นดินเหนียวนะ เป็นรูปรูปอาจารย์แดงท่านบอกว่าท่านปั้นเป็นครั้งแรกก็ขอให้คุณเก่งขึ้นเก่งขึ้นประสบความสำเร็จในวิชาชีพการเป็นนักปั้นที่ดีขอให้เป็นฝีมือระดับโลกนะครับ ด้วยความรักและเมตตา พูดจากความใจจริง นะครับเอาละครับ เออเวลาจะปั้นก็ดี จะเขียนก็ดีจะแกะสลักก็ดีมันมีจินตนาการ ผมกำลังจะพูดถึงจินตนาการเนี่ย มันไปของมันเองความคิดต้องปล่อยให้มันจินตนาการไป มันอยากทำอะไรทำไปมันง่ายๆแค่นี้มันจนเหลือเชื่อ แม้กระทั่งเราฟังคำด่ามาแล้วก็จินตนาการว่ามันหยาบคายฟังคำชื่นชมมาเราก็คิดว่ามันสุภาพ คลิปนี้พูดถึง นัก guitar ก็ดี จู่ๆคุณหยิบ guitar ขึ้นมาตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วคุณอยากจะแต่งเพลง หรือคุณดีดคอร์ด C ต่อมาอยากเปลี่ยนคอร์ด G เป็น A minor แหละ คุณจะเล่นไปโดยที่ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวต่อไป เราจะมาคอร์ด G แล้วจะไป A minor แล้วเราก็จะไปคอร์ด C คุณเล่นโดยที่เหมือนไม่รู้เรื่องเลย แม้กระทั่งการ sight reading คำว่า sight reading เป็นศัพท์ดนตรีก็คือว่าการเล่นเครื่องดนตรีพร้อมอ่านโน้ตอันนี้พูดลึกแล้วไม่เข้าใจหรอก คือกางโน้ตมาแล้วเล่นคุณเห็นโน้ตปุ๊บเนี่ยคุณเล่นได้เลยรู้เลย เขาเรียกว่า sight reading ไม่ว่าจะเป็นมือเปียโนก็ดี คนเป่าทรัมเป็ตคนเล่น guitar ที่อ่านโน้ตดนตรีสากลแล้วก็เล่นตามเครื่องดนตรีหรือนักเล่นไวโอลินก็ตามแต่ มันมีโอกาสบรรลุอรหันต์ทุกขณะจิตณวินาทีเพียงแต่รู้สึกว่ากำลัง จดจ่อการ สีดูโน้ตเป่าดูโน้ต เล่นเปียโนก็ดูโน้ตร้องเพลงก็จำเนื้อเพลง เต้นก็จำท่าเต้น แม้กระทั่งการไปสวดมนต์ไหว้พระ คุณจะไปขอพรบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ยผมไม่ได้ห้ามหรอกคุณอยากทำก็ทำไป มันมีอยู่เรื่องเดียวนะ อย่าเถียงทะเลาะกันเลยแล้วก็อย่ามาฟื้นฝอยหาตะเข็บว่าจริงไม่จริง ไม่ชอบไม่เชื่อก็จงไปที่อื่นถ้าใครเข้าใจก็ฟังผมจะต้องการจบในเวลาสั้นๆไม่ต้องการนานผมเหนื่อย เพียงแต่ว่า คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดว่าคุณอยากจะไปทำอะไร แม่งจบง่ายๆแค่นี้ไอ้เรื่องนั้นที่บอกเป็นเรื่องงมงายเรื่องปัญญามันเป็นเพียงความเชื่อความงมงายเป็นความเชื่อ ปัญญาก็ความเชื่อแต่ที่ตระหนักรู้นี่มันไม่ใช่ความจริงไม่ใช่ความเชื่อมันเหี้ยกูก็ไม่ทราบ มึงจะเป็นอรหันต์ก็เพราะไอ้เรื่องรู้ไอ้ส้นตีนเหล่านี้แหละ ไอ้ที่เขาบอกมึงไปงมงายเกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นั่นเป็นเพียงความเชื่อในภาษาสมมติแต่สิ่งที่มึงไปทำ เขาเรียกว่าสิ่งรู้ของจิตหรือไม่มีชื่อแล้วแต่มันเหี้ยกูอธิบายไม่ได้ธรรมะมันง่ายจะเหลือเชื่อแต่คนมันเกิดมาไม่เคยฟังแบบนี้คือหนึ่งเพราะเราไม่เคยเห็นความคิด ขณะที่มันกำลังคิด ตัวเราไม่ใช่ผู้คิดความคิดมันคิดของแม่งคิดเหี้ยก็ไม่ทราบ ปั้นก็คิดซักผ้าก็คิดรีดผ้าคิดอย่างนี้ก็คิด มันไม่ได้บอกว่ากำลังไปทำอะไรไม่มันก็คิดใช่ไหมใช่ไหม นี่ไม่ได้หยาบคายนะ นี่นะครับธรรมะแม้กระทั่งเนี่ยผมเคยบอกคุณเอานี้ใกล้จะจบแล้ว เชื่อเป็นความจริงรู้ไหม เวลาคุณเห็นคำนี้ขึ้นมา ไอ้คำนี้ มันพาไปสู่ภาพนี้เพียงแต่คุณรู้ว่า เชื่อว่าคำนี้เป็นจริงๆแมว เห็นปุ๊บมโนภาพนี้ลอยมาคุณเป็นอรหันต์ทันทีที่มีเห็นมโนภาพนี้ลอยมาแต่เมื่อคุณเห็นไอ้ตัวนี้ ไอ้คำนี้มันจะไม่มี คุณก็จบกิจได้หรือคุณเห็น ไอ้คำว่าขวดน้ำ ไอ้นี่มันลอยมา เช่นเดียวกัน นะครับท่านผู้เจริญครับก็คงใกล้จบก็อยากบอกว่า บรรดานักคิดทั้งหลายแหล่ นักวาดรูป วาดภาพนักปั้นนักดนตรีนักเขียนนักประดิษฐ์นักออกกำลังกายนักเพาะกายคุณต้องคิดจินตนาการของคุณที่คุณพยายามแต่งหนังสือความคิดที่คุณพยายามประกาศอ่านข่าวความคิดคุณกำลังเป็นนักพูดนะมีการไลฟ์สดคุณอยากพูดคุณต้องคิดก่อนพูดดังนั้นการดังนั้นการคิดเพื่อพูด คิดเพื่ออ่านคิดเพื่อฟังคิดเพื่อเขียนมันมีแต่ความคิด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 แม่งคิดทุกเรื่องไม่รู้มันคิดเรื่องหีควยอะไรแต่สิ่งที่คุณไปทำนั้นมันไม่ใช่การวาดรูป ไม่ใช่การปั้นไม่ใช่การประดิษฐ์ไม่ใช่การร้องเพลงไม่ใช่การสวดมนต์ มันเป็นเพียงคำสมมุติที่คุณทำนั้นเขาเรียกว่าธรรมชาติรู้ธรรมชาติไปสู่การบรรลุธรรมไม่ง่ายจนเหลือเชื่อแต่ถ้าไม่ตั้งชื่อว่าเป็นการร้องเพลง การเล่นโน้ตดนตรีการปั้น การวาดนะคือทุกอย่างงานจักสานงานประดิษฐ์งานศิลปะมันต้องจินตนาการลงมือทำแต่เวลาคุณลงมือทำคุณไม่เคยเอาสมมุติไปพูดกับตัวเองว่าเราจะปั้นเราจะวาดเราจะจักสาน เราจะทอผ้าเราจะร้องเพลงเราจะสวดมนต์เราจะไปเราจะมั่วเอ้ยคุยเราจะไปงมงายไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตามแต่เราไม่ได้พูดเราไปทำอย่างนั้นเลย เชื่อเชื่ออาจารย์แดงนะครับผมแล้วคุณจะพบธรรมะแท้ในขณะปัจจุบันอารมณ์ณขณะจิตที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังคิดคิดอยู่แต่คุณไม่ได้เป็นผู้คิดความคิดมันคิดของมันเองคิดแล้วก็แล้วผ่านไปมันเผลอมันเผยตัวให้คุณเห็นแมปหนึ่งแมปหนึ่งแมปหนึ่ง นี่ไม่ใช่การสอนนะพูดให้ฟังว่าจงเอาสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงไม่ว่าคุณจะเดินมา อยากหยิบโต๊ะยกมางี้หรือว่าอย่างนี้เอา อยู่บ้านจู่ๆหยิบไม้กวาดมา เห็นมันวางอยู่แบบนี้ ไอ้ทีแรกก็ดีด guitar อยู่สมมติไอ้ทีแรกงี้ก่อน หยิบไปเอาวางคิดอยากจะวางต่อมาเอาให้ เอาดีกว่าฉันก็กวาดเลย ค่อยๆกวาดเห็นไหมมันอยากยกไม้กวาดไปงี้แล้วกวาดนี้เอา ไอ้โต๊ะมันเกะกะเอาเข็นมาหน่อยมันก็ต้องคิดอะฮะ รู้อะไรก็ได้รู้ขนาดกวาดบ้านหรืออยากหยับก็อีกย้ายไปย้ายมา บรรลุอรหันต์ง่ายๆ เชื่ออาจารย์คุณอย่าไปนั่งสมาธิฝึกสติเดินจงกรมถามปัญหาธรรมะเลย ธรรมะมันไม่มีเรื่องอะไรหรอกเป็นแต่ว่าท่านยังไม่เข้าใจเรื่องความคิดนี่ขนาดพูดน้อยๆเนี่ยยังล่อเข้าไปยี่สิบนาทีนะ มันกินเวลานะฮะ สรุปก็คือว่าความคิดเกิดขึ้นในทุกขณะจิตกับกิจกรรมต่างๆที่เราตั้งชื่อให้มัน ไม่ว่าจะเป็นวาดรูปแต่งเพลงฟังเพลงคิดเพื่อพูดเพื่ออ่านเพื่อฟังเพื่อเขียนร้องเพลงปั้นต่างๆประดิษฐ์ต่างๆต้องคิดจินตนาการ จินตนาการแหละครับผมจินตนาการของงานศิลปะต่างๆนั้นหากคุณเอะใจรู้ว่าคุณกำลังคิดอยากจะปะตรงนู้นแต้มตรงนี้ทานี่เติมนั่นเติมนี่ คุณเตรียมตัวบรรลุอรหันต์ได้เลยครับผมเอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปนี้จงเป็นผู้มีปัญญาอยู่อย่างไม่เจ็บไม่จน และเข้านิพพานในชาตินี้เถิดนิพพานังปรังสุขังด้วยความรักและเมตตานะครับกราบหนึ่งกราบสองกราบสาม